รื่องของดอดาวก็เป็นอีกหนึ่งคำถามที่เพิ่งถามเข้ามานะครับเพราะว่าด้วยความที่ระบบเนี่ย performance เปลี่ยนใช่ไหมครับนะจากการที่มีการปรับแท่งเทียนให้เป็นราคาปิดทั้งหมดนะครับนะก็เลยทำให้ performance บางอันนะครับมีการเปลี่ยนแปลงไปบางอันลดขึ้นบางอันไอ้บางบางอันลดลงบางอันเพิ่มขึ้นนะครับแล้วก็ตัว budget หรือ start money ก็มีการเปลี่ยนแปลงไปด้วยนะครับงั้นก็ต้องมีการ reassign กันในบางคนบางกลุ่มนะครับก็หลายคนก็รู้สึกไม่สบายใจนะครับที่เอ๊ะทำไมกลยุทธ์ของเรานะครับดอดาวถึงสูงจังอย่างเช่น กลยุทธ์ที่สิบเนี่ยอันเนี้ยมีคนก็อาจจะมีทักมานะเออบอกผมเนี่ยนะครับอยู่กลยุทธ์สิบนะครับดอดาวลึกมากเลย ห้าสิบหกเปอร์เซ็นต์ เลยนะแต่ว่าผลตอบแทนต่อเดือนเนี่ยอาจจะได้น้อยหรือไปหรือเปล่าเทียบกับดอดาวที่ผมได้อะไรเงี้ยนะครับอ่ะก็เดี๋ยวเรามาเคลียร์กันหน่อยนะครับเอาให้สบายใจนะครับเราลองมาเปิดกลยุทธ์ที่สิบดูไปพร้อมๆกันนะครับอันนี้คือภาพของ กลยุทธ์สิบนะครับผมจะลองไล่ sequence ให้ดูนะครับคร่าวๆถึงรูปแบบวิธีการคิดของกลยุทธ์นี้นะครับนะเราลองมาซักตรงแถวนี้ก็ได้อ่ะอย่างเช่นตรงนี้นะครับ กลยุทธ์นี้จะเป็นกลยุทธ์ที่เรียกว่าทยอยซื้อนะครับแต่ตอนปิดจะปิดรวบทีเดียวนะครับอย่างเช่นอันเนี้ย short นะครับ short มาตรงนี้นะแล้วก็ exit short ละเก็บตังค์ short short exit short เก็บตังค์นะครับ long long นะครับแล้วก็ exit ฝั่ง long เก็บตังค์สองไม้นี้นะครับ จากนั้นมา long มา long ซื้ออีกอ่าแล้วก็ปิด long ตรงนี้ครับเก็บตังค์สองไม้นี้นะฮะจากนั้นก็มา short short ตรงนี้นะฮะแล้วก็มา exit ฝั่ง short เก็บตังค์สองไม้นี้อ่าแล้วก็มา long มา long มา long อ่ะ long สามทีนะ long ดูดูรูปก็ได้เขาจะเขียนเนี่ย เขาจะเขียนว่า long เนี่ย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 มันอาจจะดูซ้ำๆกันนะ exit short อ่าต้องเรียกว่า short exit และนี่ long นะอ่า long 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 นะฮะ สามไม้นะฮะแล้วก็มา ปิด long ที่ตรงนี้เลยนะครับปิดที่เกือบยอดสุดเลยนะครับก็เก็บกำไรสามไม้นี้ไปตรงนี้จากนั้นมา short มา short นะฮะ แล้วก็ปิดเอ้ยตัวนี้ครับมา short แล้วก็ exit short นะตรงนี้ exit short นะ short ตรงนี้อ่าเก็บตังค์ตรงนี้นะครับนะ มา short ตรงนี้อ่ามา short เพิ่มอีกตรงนี้นะครับแล้วก็มาเก็บตังค์ฝั่ง short ตรงนี้ exit short เห็นไหมครับนี่ จากนั้น long long อ่า ถัวหนึ่งถัวสองอ่าถัวสามยังแก้ไม่ได้ถัวสี่ยังแก้ไม่ได้นะตรงนี้ถัวห้ายังแก้ไม่ได้นะครับนะแล้วก็ตอนนี้เนี่ยเห็นไหมว่า เขาจะปิดเขาจะปิดห้าไม้ฝั่ง long ที่เขาถัวมาเนี่ย ที่ราคา แปดสองสี่จุดสามสี่เท่านี้ถ้าเกิดขึ้นมาตรงนี้ได้แปลว่าเขากำไรแล้วนะครับนะงั้นเนี่ยก็อีกไม่นานก็จะเริ่มปิดได้แล้วสังเกตไหมครับว่ากลยุทธ์นี้มันก็จะมีเรื่องของอาจจะมีดอดาวแบบนี้เกิดขึ้นมานะจริงๆหลายๆกลยุทธ์เป็นแบบนี้นะครับนะแต่ว่ากลยุทธ์นี้อาจจะดูเยอะหน่อยคือห้าสิบกว่าเปอร์เซ็นต์ใช่ไหมหลายคนก็จะกังวลใช่ไหมครับนะเออเนี้ย long มาตั้งนานแล้วแต่สังเกตไหมจุด long เขาแต่ละครั้งเนี่ยจะ long ได้เกือบเกือบ bottom สุดของแต่ละครั้งนั่นแปลว่าการแก้พอร์ตหรือการแก้ไม้มันก็มีโอกาสจะแก้ได้สูงนะครับคราวนี้ หลายคนบอกโอ้โหแต่มันก็ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะ เราลองมาดูงี้ครับ ถ้าเราเข้าใจเรื่องการอ่าน stat นะครับหรืออ่านอ่านอ่านตัวเลขที่เกิดขึ้นในระบบพวกนี้คุณสังเกตได้ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยของดอดาวมันมีแค่ครั้งเดียวเป็น big event ที่เกิดขึ้นนะตรงนี้นะ เวลาที่เราอ่าน stat อะไรก็ตามเนี่ยเราต้องตัด big event นะครับที่เป็น max สูงสุดทางฝั่งดอดาวแล้วก็เป็น max profit ออกไปด้วยนะครับนะพูดง่ายๆคือ max ดอดาวต้องเอาออก max profit ก็ต้องเอาออกเพื่อจะมาดูค่าเฉลี่ยที่มันเกิดขึ้นในแต่ละช่วงเนี่ยมันเอามาไหนนะครับเพราะว่า big event นั้นมันไม่ได้เกิดบ่อยๆนะแต่มันต้องเอามาใช้ในการคิดนะแต่เวลาที่เรามาดูเฮ้ยจริงๆแล้วมันมีครั้งเดียวนี่หว่าที่ผ่านมาเนี่ยมันน้อยมากนะนี่คือดอดาวของของระบบนี้นะที่ผ่านมาน้อยมากคือมีสูงสุดก็ประมาณสัก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ มีมันสักสองครั้งเนี่ยครับที่เหลือก็จะต่ำกว่า ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ หมดเนี่ยต่ำเนี่ยสักพักปิดได้ละปิดได้ละอ่าที่เนี่ยที่มันโล่งๆหายไปมันปิดได้นะเปิดแล้วก็ปิดได้เปิดแล้วก็ปิดได้นะนี่ราวๆนิดหน่อยสักพักปิดได้ละ นะครับนะปิดได้ละสังเกตดูให้ดีว่าในรอบสี่ปีของเขาเนี่ยมันมี big event ครั้งเดียวเองที่เหลือก็ max สุดถัดไปก็ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ต่ำกว่านั้นคือต่ำกว่า ยี่สิบ ทั้งทั้งนั้นเลยนะครับ และให้ดู profit ของเขาครับว่า profit ของเขาพยายามเคลื่อนที่เป็น curve เป็นเส้นตรงนะครับจะไม่แบบหวือหวานะครับไม่ใช่แบบโอ้โห profit ขึ้นแบบอยู่ๆกระโดดขึ้นไป แรงๆอย่างนี้อย่างนี้ก็ไม่ดีอันนี้ก็ต้องตัดออกไปเหมือนกันเพราะว่าไอ้ big profit อย่างนั้นนะครับมันก็ไม่ได้เกิดบ่อยๆถูกไหมเออแต่ระบบที่ดีต้องสร้าง profit ที่ run ออกมานะครับแล้วก็ค่อยๆเคลื่อนที่เป็นเอ่อเคลื่อนที่เป็น curve แบบนี้นะครับมันจะมีความ smooth ในแง่ของกำไรนะครับงั้นใครที่ใช้ strategy สิบนะครับหรือ strategy เนี่ยก็ได้นะครับไม่ต้องกังวลครับไอ้พวก นี้มันเป็นค่า max แล้วมันไม่ได้เกิดบ่อยคุณหมอเขาดูอยู่แล้วนะครับเขาไม่ได้เอามาเขาดูแล้วแล้วเขามาประเมินเรื่องของ budget เรื่องของอะไรต่างๆนะครับแต่ว่าเขาดูแล้วว่ามันเป็นแค่ big event นะครับที่เหลือมันจะอยู่แบบไม่ได้ลึกอะไรมากขณะเดียวกันครับ คนที่ ได้ดอดาวน้อยๆก็อย่าชะล่าใจไปครับคุณอาจจะเจอ big event ที่ไม่เคยเกิดขึ้นในสี่ปีก่อนหน้าก็ได้ถูกไหมอย่างคนที่เป็นกลยุทธ์สองเนี่ยเห็น ยี่สิบสองเปอร์เซ็นต์ เงี้ย คุณจะรู้ได้ไงว่าในในปีที่ห้าหรือปีที่กำลังใช้งานจริงเนี่ยคุณจะไม่เกิด big event ที่ลากคุณไป ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ถูกไหมอ่ะมันก็ตอบไม่ได้จริงไหมอ่ะงั้นค่านี้เป็นค่า back test ที่เราไม่สามารถการันตีได้แต่ว่าอ่าโอเคเราสามารถดูว่ามันเป็น big event หรือเป็นเหตุการณ์ที่เกิดบ่อยๆไหมถ้าเกิดบ่อยๆคุณหมอเอาออกอยู่แล้วครับเช่น ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เกิด โหปีละหนอย่างเงี้ย ก็ก็ก็ไม่ไหวนะก็ออกไปแต่ว่า big event มันเกิดแค่ครั้งเดียวไงปีเดียวไงในสี่ปีอะไรเงี้ยนะครับนะงั้นก็อันนี้ขอทุกคนได้สบายใจได้นะครับเรื่องของดอดาวนะครับและอย่างไรก็ตามครับคุณหมอเขาประเมินทุกๆสามเดือนอยู่แล้วนะเพื่อเป็นการเช็คว่านะฮะ ว่า กลยุทธ์ของทุกท่านนะครับยังคงอยู่ในเส้นทางไหมมีใครที่แหวกกำไรเวอร์เกินไปใครที่กำไรน้อยกว่าชาวบ้านเขาหรือใครที่ขาดทุนอยู่นะครับก็จะมีการปรับเลียซายอยู่แล้วงั้นไม่ต้องกังวลครับถ้าเกิดเราอยู่ในแผนที่เอ่อมันไม่ดูว่าโอ้โหตัวเลขมันก็ดูดีนะ แต่มันใช้งานจริงสามเดือนมันไม่ไปไหนเลยอะไรเงี้ยขณะที่ไอ้คนที่บอกดูไม่ดี <laughs> มันทำมันขึ้นดีจังอะไรเงี้ยนะครับนะอาจจะโดนเลียทรายได้นะครับอันต้องอันนี้ก็ไม่ต้องไม่ต้องกังวลเรื่องของเรื่องของดอดาวตรงนี้นะครับ เรื่องที่สามครับเรื่องของการ คราวนี้ครับมาดูความโหดของระบบของคุณหมอกันบ้างนะครับอย่างที่เราทราบกันนี้นะครับว่าคุณหมอเนี่ยได้ออกแบบกลยุทธ์เทรดมาทั้งสิ้นสิบห้ากลยุทธ์นะครับหรือสิบห้า strategy ที่ไม่ซ้ำกันนะครับแต่ละคนนะครับจะได้หนึ่งคนหนึ่ง strategy อยู่นะครับในเฟสเบื้องต้นณตรงนี้แต่ในอนาคตนะครับไม่แน่นะครับอาจจะเป็นนะครับหนึ่งคนต่อหลาย strategy นะครับหรือหนึ่งคนนะครับเป็นแบบ multi strategy นะครับหรือ multi time frame หรือ multi series ก็เป็นไปได้ในอนาคตเพราะว่าบางท่านนะครับใส่ budget มาค่อนข้างที่จะเยอะนะครับพอ budget เยอะนะครับแล้วเรามาผูกอยู่กับ strategy ใด strategy หนึ่งนะครับอาจจะเจอดอดาวที่ลึกได้นะครับนะแต่ถ้าเกิดเรามีการใช้หลาย strategy นะครับมาผสมผสานกันนะครับก็จะลดดอดาวลงไปได้แต่อันนี้ต้องอยู่ใน สิ่งที่คุณหมอต้องประเมินก่อนนะครับยังไม่ใช่เร็วๆนี้นะครับนะแต่ต้องบอกก่อนดังนั้นตอนนี้ทุกคนก็ได้เป็นหนึ่งคนหนึ่ง strategy ไปนะครับเมื่อกี้ที่เราได้ดูกันก่อนหน้าเป็น strategy สิบนะครับเป็นรูปแบบของการเล่นระยะกลางไม่ได้เล่นยาวมากแล้วก็ไม่ได้เล่นสั้นมากนะครับนะก็จะมีรอบของการเล่นนะครับคราวนี้เรามาลองดูกลยุทธ์ที่เล่นสั้นๆบ้างครับก็คือกลยุทธ์นี้แหละนะครับอาจารย์ขออนุญาตไม่บอกว่าเป็นเลขอะไรนะครับนะอ่ะอย่างเช่นอันนี้นะครับทุกคนเห็นไหมว่าเนี่ยสมมตินะเขาลองมานะครับ ลองมาเสร็จแท่งนี้นะครับนะสักพักนะครับนะ สามสี่ จุดก็ปิด long แล้วสมมติ long ที่ แปดสี่เก้าจุดสี่ นะฮะไปปิดที่ประมาณสัก แปดห้าสี่จุดหนึ่ง ก็ประมาณห้าจุดนะครับก็เลิกไปโดยประมาณนะอ่าหลังจากนั้นก็มือว่างนะตกรถเห็นไหมครับพกเล่นสั้นก็มีโอกาสตกรถได้นะก็ไม่ได้อะไรเลยไม่ทำอะไรเลยนะก็มา short ต่อเห็นไหมครับนี่ short ตรงนี้ปิดแล้วนะครับเก็บตังค์เลิกอ่าแล้วมา long ตรงนี้นี่ long ตรงนี้นะครับนะแล้วก็มาปิดตรงนี้อ่าเก็บตังค์เราก็เลิกนะครับ แล้วก็มา short ตรงนี้นะครับแล้วก็ปิดตรงนี้เห็นไหมเก็บตังค์เลิก นะครับมา short ตรงนี้ ปิดตรงนี้เก็บตังค์เลิก short ตรงนี้ปิดตรงนี้เก็บตังค์เลิกนะฮะ short ตรงนี้ปิดตรงนี้เก็บตังค์เลิก long ตรงนี้ปิด long ตรงนี้เก็บตังค์เลิกนะฮะ short ตรงนี้ปิด short ตรงนี้เก็บตังค์เลิก long ตรงนี้ ปิด long ตรงนี้เก็บตังค์เลิกนะฮะแล้วก็มา long ตรงนี้ตรงนี้ก็รอดูว่าจะปิด long สำเร็จไหมหรือต้องใช้วิธีการแก้ไม้เห็นไหมครับว่ากลยุทธ์มันก็มีทั้งเล่นสั้นเล่นกลางเล่นยาวนะอ่ากลยุทธ์เนี่ยไหมไล่มาเป็นสิบครั้งนะก็ถูกเป็นสิบครั้งเลยนะครับไม่ได้ผิดอะไรเลยนะครับแต่เพียงแต่ว่าต้องบอกก่อนว่า ด้วยความที่เล่นเร็วนะครับเลิกเร็วนะครับนะก็จะเล่นได้น้อยใช่ไหมเพราะไม้แรกจะเล่นน้อยอยู่แล้วถูกไหมครับเพราะเขาเผื่อไม้ไว้เผื่อการแก้ไม้ด้วยนะครับงั้นพอเล่นเร็วเนี่ยก็จะได้น้อยเหมือนเก็บเหรียญสิบอะนะครับงั้นก็ ข้อดีคือได้ความถี่แล้วก็ไม่ต้องเจอดอดาวที่ลึกมากแต่ข้อเสียคืออาจจะได้เล็กๆน้อยๆนะครับเก็บเล็กผสมน้อยไปนะครับนะในแต่ละวันนะครับตรงนี้เนาะคราวนี้ถ้าเกิดใครรู้ตัวตัวว่าได้กลยุทธ์นี้ก็อาจจะมีการ เพิ่ม budget ได้นะถ้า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 ได้เรียนว่า จำได้ไหมการแล้วการที่เราเพิ่ม budget ก็คือเป็นการที่เราไปแย่ง bandwidth ของเพื่อนๆในกลุ่มเรานะสมมุติถ้าเราเพิ่ม budget ตรงนี้เข้าไปนะครับแทนที่ออกคอนเดียวมันอาจจะออกห้าคอนอาจจะออกสิบคอนนะครับแต่มันเล่นแป๊บเดียวเราเลิกไงแต่คุณต้องระมัดระวังนะครับการที่คุณเพิ่ม budget ไปนะครับก็จะเป็นการไปแย่ง bandwidth ของเพื่อนๆด้วย กำลังเรียนสนุกกันอยู่เลยใช่ไหมครับทุกคนอาจารย์ขอบอกว่าเนื้อหาที่คุณกำลังเรียนอยู่นี้นั้นนะครับเป็นเพียงแค่ส่วนหนึ่งในอีกหลายๆเนื้อหาครับที่อาจารย์จะมาทยอยอัปเดตให้ทุกคนได้เรียนเรื่อยๆทั้งหมดนี้ฟรีครับเพียงแค่เปิดพอร์ตผ่านการแนะนำของอาจารย์จิมง่ายๆแค่นั้นเองครับนอกจากเนื้อหาการเรียนแล้วนะครับยังมี service ต่างๆให้ใช้งานฟรีอีกมากมายครับเช่นพวก alert message ต่างๆครับคอยเตือนภัยเวลาที่ตลาดดีหรือว่าตลาดแย่นะครับทั้งหมดนี้ก็ฟรีอีกเช่นกันครับมาเรียนรู้ไปพร้อมกันแบบยาวๆต่อเนื่องได้เลยครับอยากเรียนต่อใช่ไหมครับเพียงแค่สแกน คิว อาร์ Code ตรงนี้ครับหรือพิมพ์คำว่า ดับเบิลยู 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 ดอท open account dot trade ไม่ยากเกินไปใช่ไหมครับอ้าวเข้าไปเรียนต่อได้แล้วครับผมพบกันนะครับสวัสดีครับ